ตื่นเช้ามาเห็นหมอกแบบนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วลมคือแบบได้ยินเสียงลมไหมคะโคตรเย็นเลยค่ะเย็นสบายแบบฟินสุดๆเลยชอปเปอร์สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันนี้ตื่นมาคือแบบเย็นยังไม่พอนะคะบรรยากาศโคตรดีเลยค่ะหมอกลงเยอะมากๆเลยนะคะนี่มาดูหน้าบ้านน้องแพทค่ะ โอ้ทุกคน สวยมาก ไม่เห็นยอดดอยแล้วนะคะเราเห็นแต่ตีนดอยนะคะตอนนี้ยอดดอยปกคลุมไปด้วยหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะล่าสุดเสียงแข็งแล้วค่ะ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะคะ ลมแบบเย็นสบายมากๆอันนี้คือลมธรรมชาตินะคะต้นไผ่ก็สูงสูงเนาะเป็นหวะกลือนะคะเอาไว้สำหรับ สร้างบ้านสร้างกระท่อมนะคะนี่ค่ะ ช่วงนี้ทุ่งนาก็โล่งโจ้งแล้วนะคะยอดดอยก็ยังมีแบบปลูกถั่วแดงอยู่ออกเหลืองๆแล้วนะคะเพราะว่าได้ ใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วค่ะทุกคนหมอกเยอะมาก นั่น ลอยมา อุ้ยลมเย็นมากเลยอะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี้กันนะคะว่า วิวจะสวยไหมนะคะ อันนี้ก็คือทำไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเป็นลานที่แบบสำหรับไว้ถ่ายวิดีโอหรือว่านั่งเล่นนะคะก็คือที่ชมวิวนั่นเอง นี่ ว้าวทุกคนหมอกยามเช้าสวยมาก <sighs> ได้ยินเสียงลมไหมคะ ทุกคนเย็นสบายมากอยากให้ทุกคนได้สัมผัสมากเลยอะ ข้างล่างก็เป็นลำห้วย มองลงไปนะคะแล้วก็แบบน้ำใสมากใสแบบใสมากอะทุกคน เฮ้ยสดชื่นมากเลยเดี๋ยวขอกลับไปหลบที่บ้านก่อนนะคะเพราะว่าเย็น